สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ มีข้อมูลเกี่ยวกับ ราคาการซื้อขายเหรียญในปัจจุบัน มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน เหรียญที่จะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆในคลิปนี้ เป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย มีความนิยม มีราคาซื้อขายราคาเกินหน้าเหรียญ และมีช่องรับซื้อหลายช่อง และช่องสมาคม ชาแนล ก็เคยขาย มาเป็นประจำ คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูลราคาขายของทางช่อง แล้วก็ราคาขายของช่องประกาศรับซื้อด้วย ในปัจจุบัน เหรียญทั้งหมด ที่ เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็เคย ทำชุดจัดชุดขาย นะครับ ก็ เหรียญสิบบาทของรัชกาลที่เก้านะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็เคยทำจัดชุดขาย ทั้งหมดนะครับ ก็มีแบบไหนอย่างไรบ้างมารวมกันเป็นกี่เหรียญเป็นหนึ่งชุด มี เหรียญลักษณะแบบไหน นะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูล ราคา คือขายในปัจจุบัน นะครับ ก่อนที่จะไป ติดตาม ข้อมูลเหรียญก็อยากจะฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด ซับสไครบ์ อีกเช่นเคยให้กำลังใจของช่อง ให้ช่อง ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เสียงรบกวนนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวนมา หลายคลิปแล้ว นะครับ ทุกคลิป วันนี้นะครับ เนื่องจากว่า วิทยุสื่อสาร นะครับ วิทยุสื่อสาร นะครับ มันจะหมดแบต นะครับ มันก็รบกวนตลอด ฉะนั้นก็ อยาก จะขออภัยเพื่อนๆ กำลังติดตามคลิป เกี่ยวกับเหรียญสำคัญอยู่พอดี นะครับ ครับก็ เหรียญที่ช่องสมาคม ชาแนล จัดชุดขายเมื่อก่อนนะครับ ก็ประกอบไปด้วย เหรียญเนื้อเกิน นะครับ เหรียญเนื้อเกิน นะครับ ประกอบไปด้วยเหรียญเนื้อเกิน เหรียญเนื้อเกิน ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เหรียญเนื้อเกินก็จะมีอยู่หลายปีพศ บางบางบางพศก็อาจจะมีในเหรียญ ปีสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อาจจะมีได้ทุกเหรียญนั่นแหละนะครับ มันเป็นการ ผลิตผิดพลาด นะครับ จากบล็อกจากแม่พิมพ์ นะครับ ก็เลย สร้างความนิยมให้กับนักสะสม นะครับ นี่คือเหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง นะครับ ก็เป็นเหรียญมีเรือ เหรียญมีเรือก็จะเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นจำนวนมาก ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบสอง อ่า สามสิบสอง ไม่มีนะครับ จะมีปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบเจ็ด นะครับ ส่วน ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ สามสิบเจ็ด จะมีเรือลำเล็กๆนะครับ ลำใหญ่ แบบนี้ก็จะมีอยู่ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ต่อมานะครับ เหรียญที่ทางช่องเรามาจัดชุดนะครับ เป็นเหรียญที่มีความนิยมในหมู่นักสะสมทุกเหรียญ นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ รัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็มาอยู่ในชุดของ การจัดชุดใหญ่ นะครับ ต่อมาก็เป็นปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปก็จะบอก ราคาณปัจจุบัน นะครับ เหรียญจัดชุด เมื่อก่อนขายได้ จัดชุดขายได้ ปัจจุบันจัดชุดขายไม่ได้ นะครับ ปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จัดชุดขายไม่ได้แบบไหนอย่างไร เป็นเพราะสาเหตุอะไร เดี๋ยวจะให้ดูให้ข้อมูลท้ายคลิปนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นปีสี่สาม นะครับ เป็นปีสี่สาม ต่อมาก็จะเป็นปีสี่สอง สุดท้ายก็จะเป็นปีสี่หนึ่ง นะครับ นี่คือเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลเราจัดชุดขายเมื่อก่อน นะครับ ชุดหนึ่งก็มีจำนวน แปดเหรียญ นะครับ มีจำนวนแปดเหรียญ เราก็ขายชุดละ ห้าร้อยบ้างหกร้อยบ้างแล้วแต่โอกาสที่เราขายได้นะครับ ในในช่วงก่อนเมื่อก่อนนะครับแต่ปัจจุบัน เราไม่สามารถนำมาจัดชุดขายได้เนื่องจากราคาเหรียญ มัน ทรุดลง นะครับ ราคาลดลง เราก็ไม่สามารถมาจัด ชุดได้ แม้แต่ เรา จะรวบรวมขาย เราก็ขายไม่ได้เลยนะครับ ต้องเก็บ ปัจจุบันเราก็เก็บ นะครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นเราก็เก็บ เก็บไว้ก่อนเก็บรอราคา นะครับ ราคาคืนมาเมื่อไหร่ นะครับเชื่อว่า ถ้าราคาคืนมารอบนี้ จะสูงกว่าเดิม นะครับ ช่วงนี้ ราคา ลดลง ช่องสมาคมชาแนลเราก็ต้องเก็บ ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่จำเป็น เหรียญทั้งหมดนี้ ก็อย่าเพิ่งขาย เก็บไว้ก่อน นะครับ ครับนี่คือข้อมูลเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลเคยขายมามาก่อนในราคาเหรียญละสามสิบบาท นะครับ เราก็ จัดชุดขายอีกช่วงช่วงกลางๆมาเราก็จัดชุดขายชุดละสองร้อยห้าสิบ สามร้อย นะครับประมาณนี้ปัจจุบันเราจัดชุดขายไม่ได้เราก็เก็บ นะครับก็นำข้อมูลนี้มาให้เพื่อนๆได้ รับรู้รับชม นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ